เสร็จแล้ว <coughs> โอ้ย จะอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ นี่มันฐานะ cameraman base สามเนี่ย base สามนะเนี่ย หวัดดีฮะ engineer cameraman หวัดดีคิริโตะฉันอัปเกรดนายมาสู่ฝีมือนายมีอะไรจะขอบคุณฉันไหมล่ะ ตอนนี้ไม่มีละอ้าว โอซาอัพโอซาอัปเกรดมาให้สุดยอดเป็นค่าสุดยอดที่สุดของแกแล้วไม่ขอมีอะไรเลยโอ้ตอนนี้ไม่มากอ่ะเอาไอ้นี่ไอ้คิริโตะ อะไรวะ ยังไม่ว่างเลย จะจะมีอะไรจะขอบคุณล่ะ ตัวแสงเลเซอร์ที่อยู่ตรงนี้อ่ะ ตัวแสงที่เลเซอร์ที่อยู่ข้างหลัง ที่สามารถยืดออกมาแล้วได้ยิงเหรอ มันไม่ได้ใช่ไหม <coughs> ไม้ดูโซ่ก็มีสองอัน กระดาษเพชรหนึ่งอัน อาวุธก็แค่เนี้ย แล้วก็ อันสองดู แล้วก็ ที่สองดูแล้วก็ที่ แล้วมันแล้วก็บันทึกวิดีโอได้ถ่ายภาพได้ ไปดูดิ เออ ไอ้คิริโตะดิ อะไรอะไรของเขาวะ ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนเหรอ โอเค เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนพักแถวๆนี้ดีกว่า ผมว่าจะไม่มีใครมาบุกฐานทัพมา ขอจี้ ไอ้ เอสโซลิด ทุกคน ไอ้เอสเอสโซลิดมาสกิปดี้มามันมาแล้วเป็นบุกละมันบุกฐานทัพเรา ฮะ โอเค ฮะมันตัวอะไรแล้วเนาะ นี่ต้องจัดการแล้ว หูหมุนตัว แกคือใครเนี่ย โดนยิงจะบ้างแก เฮ้ย ไม่เป็นไงไหลกระจอกไอ้ ทำไม ทำไมแสงเลเซอร์ฉัน ฉันอัปเกรดมามาก ฉันอัปเกรดมาสักขนาดนี้ แล้วแสงเลเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วแสงเลเซอร์ที่มี ที่มีคุณภาพที่แสงที่ ที่แข็งแกร่งที่สุดทำไมทำลายโลกแกไม่ได้หรือวะ ก็ฉันเพิ่งอัปเกรดมันแล้วนี่ ไม่ไปดูหน้าตัวเองซะฮะแค่นี้ก็ตายเหรอ ฮะ ทำมันตายทำไมแสงเลเซอร์มันไม่ดับวะแต่ทำไมตัวตัวมันไม่ร่วงร่วงวะ ฮะมันไม่ธรรมดาแล้ว ก็ฉันยังไม่ตายไงฮึ เฮ้ยอย่างนี้ต้องโดนท่าไม้ตายฉันแล้วพลังแสง แสงเลเซอร์พิฆาตดวงตาจากหลัง เฮ้ย ฮึเอ้ยไปหน่อยนะแก ฉันจะล้างแค้นแกถอยทัพฮะกระจอกซะจริง ถึงกระทั่งแค่นี้ถึงกระทั่งที่ต้องถอยทัพเลยเหรอ พวก ตอนนี้พวกแอตโตสเลตมันโคตรโง่เลยโอเค ตอนนี้ทำเลยเหรอ หวังว่าจะไม่หมดหวังว่าหวังว่าจะไม่มีพวก Skibidi หรือว่าพวกอะไรนะ ฮะ ฉันเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ชาวบ้านเหรอ ชาวบ้านนะ มามาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวคุณออกไปเร็ว โอเค โลกเสียหาย โลกฉันก็เริ่มจะแตกแล้วสิ จากจากการยิงกระบาล สร้าง damage ให้โลกฉันเกือบพังเลย มันก็มันก็มี มันก็มีอะไรสูงนะเนี่ย อะไรวะ ฮะ อะไรวะ ไอ้คิริโตะแกไป แกไปทำอะไรอะ อะไรวะ What the hell? What the hell อะไรวะ โอเค เดี๋ยว ขึ้นบีเจแพ็กขึ้นไปนอนตรงนี้เลยเลย โอเค เหนื่อยซะจริง